ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดี เล่มที่ 3 ของท่านอาจารย์วศินทร์ อินทสระ วรรคที่ 14 พุทธวรรควรรณนา เรื่องที่ 4 คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธภาษิต สัพพปาปัสสะอกรณัง กุสลัสสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานสาสนัง ขันตีปรมังตโปติติขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา นะหิปัปพชิโตปรูปคาตี สมโนโหติปรังวิเหทยันโต อนูปวาโท อนูปคาโต ปาติโมกเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอายโยโค เอตังพุทธานสาสนัง คำแปล การไม่ทำบาปทั้งปวง การยังกุศลให้พรั่งพร้อม การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตีติกขาขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าพระนิพพานเป็นธรรมที่สูงสุด ผู้ที่ยังเบียดเบียนเข็นฆ่าผู้อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตหรือสมณะเลย การไม่กล่าวร้ายใครหนึ่ง การไม่ฆ่าหนึ่ง การสำรวมในปาติโมกข์หนึ่ง ความพอประมาณในอาหารหนึ่ง ที่นั่งที่นอนอันสงัดหนึ่ง การประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่ง หกอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อธิบายความ ในการอธิบายเรื่องนี้ขอกล่าวถึง3ประเด็นแรกก่อน แม้จะมีคำอธิบายที่ดื่นอยู่แล้ว ในชื่อว่าหลักพระพุทธศาสนาบ้าง หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาบ้างก็ตาม ความชั่วคืออะไร ยากที่จะวินิจฉัยให้แน่นอนลงไป ทำนองเดียวกัน ความดีคืออะไร ยากที่จะให้คำจำกัดความ ปัญหานี้กว้างขวางเกินที่จะให้คำจำกัดความให้ครบถ้วนบริบูรณ์ได้ ให้ได้ก็เพียงปริยายหนึ่ง ปริยายใด ที่ท่านเรียกว่าปาริเสสนัย คือยังมีในอื่นๆอีก ยังมีอรรถะอื่นๆอีก ตัวอย่างเช่น เรากล่าวการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเป็นความดี เช่น การให้เป็นความดี เราแน่ใจหรือว่าการให้ทานเป็นความดีเสมอไป ในทางชั่ว ถ้ามีคนกล่าวว่าการฆ่าเป็นความชั่ว เราแน่ใจหรือว่าการฆ่าเป็นความชั่วเสมอไป เพราะฉะนั้นจะให้คำจำกัดความ ความดี ความชั่วอย่างไร ก็ต้องมีอะไรเล็ดรอดให้แย้งได้อยู่เสมอ เป็นปัญหาพื้นฐานของ moral philosophy หรือจริยศาสตร์ ทางเดียวที่จะตัดปัญหานี้ให้น้อยลงก็คือกล่าวว่า ความชั่วก็คือความชั่ว ความดีก็คือความดี เหมือนสีดำคือสีดำ สีขาวคือสีขาว คนที่ไม่เคยเห็นสีเหลือง ท่านจะอธิบายอย่างไรให้เขาเข้าใจสีเหลืองได้ นอกจากท่านจะเอาวัตถุบางอย่างที่มีสีเหลืองแล้วชี้ให้เขาดูว่านี่แหละคือสีเหลืองละ ในทางปฏิบัติในเบื้องแรกผู้ใคร่ในธรรม เมื่อรู้ว่าสิ่งใดชั่วก็เว้นสิ่งนั้นเสียก่อน รู้ว่าสิ่งใดดีก็ทำสิ่งนั้น เท่านี้ก็พอ ส่วนมากทำไม่ค่อยได้ รู้สิ่งชั่วตั้ง100อย่าง แต่เว้นได้เพียงอย่างเดียว สองอย่าง รู้สิ่งดีตั้งพันอย่าง แต่ทำได้เพียง 5-6 อย่าง นอกจากนี้ยังทำได้ไม่สม่ำเสมอเสียอีก ทำได้เพียงบางครั้งบางคราว ความชั่วเป็นสิ่งน่ากลัว เพราะให้ผลเป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งตัวผู้ทำเองและผู้เกี่ยวข้อง เช่นพ่อแม่พี่น้อง อุปัชฌาย์อาจารย์ เป็นต้น ท่านเหล่านั้นร้อนใจ อับอาย เสียใจ เมื่อรู้ว่าลูกหรือศิษย์ไปทำความชั่ว ตรงกันข้ามความดีให้ผลเป็นสุข สุขกายสบายใจ ทั้งแก่ตนเองและผู้เกี่ยวข้อง เช่นมารดาบิดาเป็นต้น เพียงเท่านี้ความชั่วก็น่าเว้น ความดีน่าทำเสียแล้ว ไม่ต้องพรรณนาอานิสงส์มาก ถ้ายังไม่เชื่อก็ลองทำดูจะเห็นเอง ความดีมีอานุภาพอยู่อย่างหนึ่ง คือให้ความสุขใจแก่ผู้ทำ ความสุขนั้นหล่อเลี้ยงดวงใจอยู่ ย่อมทำให้ใจดวงนั้นใคร่ทำความดี ซ้ำอีกและซ้ำอีก ความดีก็พอกพูนขึ้นทุกที จนอิ่มอยู่ในความดี อะไรจะชักจูงไปในทางชั่วได้ยาก ความสุขใจนั้นเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐของมนุษย์จริงหรือไม่ สมมติว่าเทพประทานพรให้ท่านร่ำรวยมหาศาลเป็นเศรษฐีที่หนึ่งของโลก มีกำลังวังชาดีไม่เจ็บไข้ แต่เทพบอกว่าเมื่อท่านได้สองสิ่งนี้แล้ว ท่านจะต้องสูญเสียไปอย่างหนึ่ง คือความสุขใจ ท่านจะต้องกลุ้มใจอยู่ตลอดเวลา ท่านจะเอาหรือไม่ สมมุติต่อไปว่าท่านไม่เอา เทพก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะคืนความสุขใจให้แก่ท่าน แต่ท่านต้องสูญเสียสองอย่าง คือความร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่หนึ่งของโลก และท่านต้องเจ็บไข้ได้ป่วยตามธรรมดาของสังขาร ท่านจะว่าอย่างไร จะเอาอย่างไหนก็เลือกเอา เข้าใจว่าคนส่วนมากที่ยังมีสติดีอยู่ย่อมจะเลือกเอาความสุขใจ อันหนึ่ง คนจะเว้นชั่วทำดีให้ได้สม่ำเสมอก็ต่อเมื่อใจผ่องใสไม่มีเรื่องวุ่นวายรบกวน คนใจเศร้าหมองทำชั่วได้ง่าย ทำดีได้ยาก ใจเศร้าหรือผ่องแผ้วจึงเป็นเหตุโดยตรงของการทำชั่วหรือทำดี วิธีทำใจให้ผ่องแผ้วนั้นมีหลายระดับ พูดอย่างย่อๆเท่าที่พอนึกได้เวลานี้3อย่างคือ 1. อารมณ์ขัน มองเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนในแง่ขันเสีย เรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นไม่เป็นเรื่อง ยิ่งสร้างอารมณ์ขันได้มาก ชีวิตก็สดชื่นได้มาก ดูมันน่าขันไปเสียหมดทุกเรื่อง 2. ให้อภัย นึกว่าคนอย่างนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไร สมมุติว่าเราจะโกรธคนรับใช้เพราะทำอะไรไม่ได้ดังใจเรา ก็นึกเสียว่าแกเป็นเพียงคนรับใช้จะเอาสติปัญญาความสามารถสักเพียงใดเทียว ถ้าสติปัญญาความสามารถแกสูงเทียมความคิดของเรา แกจะมาเป็นคนรับใช้เราหรือ แกใช้เราเสียไม่ดีกว่าหรือ ท่านเจ้าคุณจะดุเณรสักที ถ้านึกทานว่าแกเป็นเพียงเณร บวชมา 2-3 ปี อายุก็ยังน้อย อารมณ์ก็คึกคะนองอย่างเด็กวัยรุ่นนั่นแหละ แกรู้สึกตัวว่าห่มผ้าเหลืองอยู่ก็ดีถมเทแล้ว แล้วก็ค่อยอบรมสั่งสอนกันไป ถ้าเณรจะนินทาท่านเจ้าคุณบ้างเพราะอะไรก็ตามใจ พอคิดเสียว่าท่านแก่แล้วก็จู้จี้ขี้บ่นไปตามเรื่อง อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นผู้รับผิดชอบและอยากให้เราดี เพียงเท่านี้ก็ดูเหมือนจะพอให้อภัยท่านได้ เรื่องบุตรภรรยาและสามีก็เหมือนกัน การให้อภัยและรู้ซึ้งถึงความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ท่านจึงว่าการรู้ทุกอย่างเป็นการให้อภัยทุกอย่าง 3. การปล่อยวาง หรือความไม่ยึดมั่นถือมั่น นี่เป็นหัวข้อสำคัญที่สุดในการทำใจให้ผ่องใส ความยึดมั่นถือมั่นเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์อย่างไร ความไม่ยึดมั่นเป็นบ่อกเกิดแห่งความไม่ทุกข์อย่างนั้น เมื่อไม่มีทุกข์จิตใจก็ผ่องใสชื่นบาน ความผ่องแผ้วชื่นบานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความสุข ความยึดมั่นท่านเรียกว่าอุปาทาน ความไม่ยึดมั่นเรียกอนุปาทาน อุปาทานนั้นท่านจำแนกไว้4 คือ 1. ยึดมั่นในกาม เรียกกามุปาทาน 2. ยึดมั่นในทิฏฐิ เรียกทิฏฐุปาทาน 3. ยึดมั่นในศีลและวัด เรียกศีลัพพตุปาทาน 4. ยึดมั่นในตัวตน เรียกอัตตวาทุปาทาน กามคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าใคร่น่าปรารถนา ทิฏฐิคือความเห็นโดยเฉพาะความเห็นผิด เรียกอย่างเต็มว่ามิจฉาทิฏฐิ ศีลและวัตรคือความยึดมั่นในความประพฤติผิดๆที่ไม่มีทางนำตนออกไปจากทุกข์ได้เลย ยิ่งประพฤติยิ่งดิ่งลงไปในกองทุกข์ ตัวตนคือความยึดมั่นว่านี่ตัวเรา เป็นเรา เป็นตัวตนของเรา การประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระพุทธเจ้านั้น จุดสุดยอดคือ อนุปาทาปรินิพพาน คือความดับอุปาทานทั้งสี่ดังกล่าวมา ทางที่จะให้ดับอุปาทาน คือวิธีทางเดินให้ถึงความดับอุปาทานดังกล่าว คือมรรคมีองค์8 มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น มีสัมมาสมาธิเป็นปริโยสาร ท่านจะเห็นว่าหลัก3ประการคืออารมณ์ขันธ์ การให้อภัย และความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี้ 2ประการแรกเป็นไปอย่างธรรมดาสามัญ ทำได้ง่ายสำหรับคนทั่วไป ส่วนประการที่3 ความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั้นทำได้ยาก ต้องอาศัยการฝึกจิตอยู่เสมอจนคุ้นกับการปล่อยวาง เมื่อคุ้นแล้วก็จะกลายเป็นของทำได้ง่าย จิตผ่องใสเป็นสิ่งที่ควรต้องการอย่างยิ่งในชีวิต การทำวิปัสสนากรรมฐานและสมถกรรมฐานก็เป็นทางสำคัญอย่างหนึ่งในการบรรลุถึงความผ่องใสแห่งจิต จะกล่าวในหัวข้อว่าด้วยอธิจิตตาโยคะข้างหน้า ข้อว่าตีติกขาขันติเป็นตบะอย่างยิ่งนั้นมีอธิบายดังนี้ ก่อนอื่นพึงทราบถึงขันติ3ประการก่อน 1. ทีติขันติ ท่านหมายถึงอดทนต่อความหนาวความร้อน หิวกระหาย ทนต่อความตรากตรำทำงานหนักต่างๆ หนักเอาเบาสู้อดทนอย่างไม่ปริปากบ่น ที่โบราณท่านว่ากัดฟันทน คนกัดฟันพูดไม่ได้ว่าท่านว่าให้กัดฟันทน หมายความว่าให้อดทนโดยไม่บ่น 2. อธิวาสนขันติ อดทนต่อทุกขเวทนา ความเจ็บป่วย ข้อนี้ต้องอาศัยใจที่เข้มแข็งมีกำลัง ทางแพทย์บอกว่ากำลังใจของคนไข้สำคัญกว่ายา กำลังใจสำคัญที่สุดในการรักษาโรค บางคนสามารถรักษาโรคร้ายให้หายได้ด้วยกำลังใจอย่างเดียว คนมีบาดแผล เช่นถูกแทง ถูกฟัน เขาว่าถ้ากำลังใจดีจะตายยากมาก ส่วนคนที่เสียกำลังใจ ถูกบาดแผลเล็กน้อยก็อาจตายเอาง่ายๆ 3. ตีติกขาขันติ อดทนต่อความเจ็บใจ ต่ออารมณ์ยั่วยวนต่างๆ ทั้งทางพอใจ อิทธารมณ์ และไม่พอใจ อนิถารมณ์ รักษาจิตให้อยู่ในอุเบกขาในอารมณ์ทั้ง6 ในโลกธรรม8 ขันติอันนี้แหละเป็นตบะอย่างยิ่ง เป็นคุณธรรมเครื่องเผาบาปให้เร่าร้อน ทำบาปให้อยู่ไม่ได้ ข้อว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า พระนิพพานเป็นธรรมที่สูงสุดนั้นมีอธิบายดังนี้ พระนิพพานแปลว่าการดับ คือดับกิเลสตัณหา แปลว่าออกจากเรื่องร้อยรัดเสียบแทง คือออกจากตัณหานั่นเอง เมื่อดับตัณหาแล้วดับกิเลสทั้งมวลได้ อาการเร่าร้อนทางจิตก็ไม่มีถึงความดับสนิท หมดทุกข์หมดร้อน หยุดการเวียนว่ายตายเกิด วงล้ออันทารุณของวัฏฏะก็หยุดหมด เรียกว่าได้เดินทางไกลถึงแล้ว ไม่ต้องเดินอีก นิพพานจึงเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ข้อว่าผู้ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ นั่นอธิบายว่าบรรพชิตแปลว่าผู้ลอยบาป เว้นบาป สมณะแปลว่าผู้สงบแล้ว คือสงบจากบาป การเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่นถือว่าเป็นบาป เมื่อยังเบียดเบียนอยู่ชื่อว่ายังมีบาป ยังวุ่นวายไม่สงบ จึงเป็นบรรพชิตหรือสมณะไม่ได้ ความบริสุทธิ์เหินห่างจากบาปและความสงบ เป็นคุณลักษณะสำคัญของบรรพชิตในศาสนาทั้งปวง ธรรมอีก6ประการคือการไม่กล่าวร้ายใครหนึ่ง การไม่ฆ่าใครหนึ่ง การสำรวมในพระปาติโมกข์หนึ่ง ความพอประมาณในอาหารหนึ่ง ที่นั่งที่นอนอันสงัดหนึ่ง การประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่ง เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ประการที่หนึ่งทรงสอนให้เว้นการเบียดเบียนทางวาจา ประการที่สองให้เว้นการเบียดเบียนทางกาย ประการที่สามให้เว้นการเบียดเบียนทั้งทางกายและวาจา ประการที่สี่ให้เว้นจากการเบียดเบียนตน เพราะบริโภคมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ประการที่5และ6ให้เพิ่มพูนความสุขกายสบายใจแก่ตน ด้วยการอยู่ในที่สงัดและประกอบความเพียรทางจิต จะกล่าวขยายความในประการที่ 4 5 และ 6 โดยย่อ การบริโภคอาหารนั้นในพระพุทธศาสนาถือว่าให้บริโภคเพียงเพื่ออยู่ได้ เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำคุณงามความดีใส่ชีวิต ไม่บริโภคเพื่อเล่น เพื่อเมา เพื่อความติดในอาหาร มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาในการสลัดออกจากภพอยู่เสมอ ความพอประมาณ คือไม่ให้น้อยเกินไปจนร่างกายอ่อนเพลีย และไม่มากเกินไปจนอึดอัด บริโภคเพียงเพื่อบรรเทาเวทนาเก่า คือความหิว ระวังไม่ให้เวทนาใหม่ คือความอึดอัดเกิดขึ้น ปุรานันจะเวทนัง ปฏิหังขามิ นวันจะเวทนัง ณอุปาเทศสามิ พิจารณาอาหารโดยความเป็นของปฏิกูลอยู่เสมอ อาหารทั้งปวงทั้งอร่อยไม่อร่อย มันก็กลายเป็นเลือดเนื้อ อุจจาระปัสสาวะเท่านั้น ของเหล่านั้นก็ปฏิกูลโสโครกอยู่ในตัวมันเอง มีกลิ่นเหม็นคาวอยู่โดยปกติ ท่านว่าการบริโภคมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ทำให้เกิดโรคได้หลายอย่าง เช่นโรคขาดอาหาร โรคอ้วนเกินไป โรคอื่นๆอีกมาก ความพอประมาณในอาหารทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าเบาสบาย จิตก็เป็นสมาธิได้เร็ว การนั่งนอนในที่สงัดเป็นปัจจัยให้ได้วิเวก อย่างน้อยคือกายวิเวก ความสงัดทางกายไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ กายวิเวกเป็นปัจจัยหนุนเนื่องให้ได้จิตตวิเวก ความสงัดจิต ทรงหมายเอาจิตที่ได้ฌานประณีตขึ้นไปตามลำดับชั้น จิตตวิเวก ความสงัดจิตเป็นปัจจัยหนุนเนื่องให้ได้อุปธิวิเวก ความสงัดจากกิเลสทั้งมวล หมายเอาพระนิพพาน การอยู่ในที่สงัดมีอานิสงส์ดังกล่าวมา อย่างไรก็ตาม ในพระบาลีบางแห่งทรงแสดงแก่ภิกษุว่า ภิกษุจะอยู่ผู้เดียวในที่ใดก็ตาม หากจิตยังดิ้นรนใฝ่หาอารมณ์อันงามอยู่ ยังมีตัณหาอยู่ ชื่อว่ามีเพื่อนคือตัณหา ตัณหาทุติโยปุริโส ข้อว่าอธิจิตตาโยคะ คือการประกอบความเพียรทางจิตนั้น ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่ากรรมฐานหรือภาวนา ท่านแสดงไว้สองวิธีคือ 1. สมถกรรมฐาน หรือสมถภาวนา 2. วิปัสสนากรรมฐาน หรือวิปัสสนาภาวนา ธรรมวิภาคปริเฉทที่2ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส อธิบายโดยย่อว่า กรรมฐานเนื่องด้วยบริกรรมไม่เกี่ยวกับปัญญาจัดเป็นสมถกรรมฐาน กรรมฐานเนื่องด้วยทัศนะทางใจในคติของธรรมดา ปรารภสภาวธรรม และสามัญลักษณะจัดเป็นวิปัสสนากรรมฐาน รวมความว่ากรรมฐานที่ทำให้ใจสงบเรียกสมถะ กรรมฐานที่ทำให้เกิดปัญญาเรียกวิปัสสนา ทั้งสองเป็นอุบายฝึกจิตให้สงบและสว่าง กรรมฐานทั้งสองอย่างนอกจากเป็นยาแก้กิเลสในใจแล้ว ยังมีส่วนช่วยสุขภาพทางกายให้ดีด้วย สุขภาพทางจิตและทางกายนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก ข้อนี้ยกเว้นพระอรหันต์ซึ่งแยกจิตออกจากกายได้แล้ว แม้ร่างกายจะป่วยอยู่ก็หาทำให้จิตท่านกระวนกระวายไม่ มีคนจำนวนไม่น้อยเป็นโรคที่ทางจิตวิทยาและทางแพทย์เรียกว่า Psychosomatic Disease หรือ Psychosomaticism คือเป็นโรคทางกายซึ่งมีสาเหตุมาจากความไม่สบายใจ พอใจสบายโรคนั้นก็หาย พออารมณ์แจ่มใสขึ้น อาการปวดท้องปวดหัวก็หายไป โรคอย่างนี้ไม่มีอาการทางกายโดยตรง หากตรวจร่างกายแพทย์จะบอกว่าไม่มีโรคอะไร เพราะตรวจไม่พบอะไรทางกายที่เป็นเหตุให้ปวดหัวหรือปวดท้อง โรคอย่างนี้ต้องรักษาโดยวิธีทำจิตให้สงบหรือผ่องแผ้ว วิธีที่ได้ผลที่สุดในการทำจิตให้สงบและผ่องแผ้วก็คือสมถะหรือวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งสงบผ่องแผ้วและรู้เท่าทัน รู้เท่าทันอะไร รู้เท่าทันรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ รู้เท่าทันโลกธรรม8และความเปลี่ยนแปลงแปรผันของวิถีชีวิต ตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบัน ชาวโลกรวมทั้งวงการแพทย์ด้วย พยายามแสวงหายาอายุวัฒนะ กินแล้วทำให้อายุยืน แต่คนส่วนใหญ่มักลืมไปว่า สิ่งที่ทำให้คนอายุสั้นนั้นคือความเหนื่อยใจ ความวิตกกังวลต่างๆ อันเกิดจากอารมณ์กิเลส คนยิ่งมีกิเลสมาก คลุกคลีกับกิเลสมากยิ่งตายเร็ว ไม่มียาอะไรแก้โลกนี้ได้ นอกจากพุทธธรรม คือสมถะและวิปัสสนา แต่ดูเหมือนว่าบัดนี้แพทย์สมัยใหม่ได้ตระหนักอย่างดีแล้วว่า จิตมีความสำคัญอย่างยิ่งในการเป็นโรคหรือไม่เป็น ยกเว้นโรคซึ่งเกิดแต่กรรม ซึ่งจะต้องเป็นไปตามกรรมหรือเวรานุเวรที่ได้เคยสร้างไว้ ใจที่ผ่องแผ้วอยู่เสมอสร้างอารมณ์ให้ชื่นบาน มีส่วนช่วยเรื่องความงามมาก บุรุษสตรีที่มีอารมณ์แจ่มใสอยู่เนืองนิด ย่อมเป็นผู้มีเสน่ห์ในตน อันหนึ่ง อารมณ์ที่ดีหมายถึงจิตที่แจ่มใส ย่อมก่อให้เกิดสุขภาพที่ดี นับว่าเป็นยาวิเศษที่สุด รักษาได้ทั้งทางกายและใจพร้อมๆกัน เป็นยาที่เราไม่ต้องไปหาหมอเสียเงินซื้อ แต่เป็นยาที่มีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน เพียงแต่ขอให้หยิบออกมาใช้เท่านั้น โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเยลในสหรัฐอเมริกา ได้ค้นพบว่า 76% ของคนไข้ทั้งสิ้นที่มารับการรักษาที่นั่น เป็นโรคที่มีสมุฏฐานมาจากความเคร่งเครียดทางอารมณ์ emotional tension ข้อมูลจากพุทธปรัชญา 25 ศตวรรษของสมัครบุรวาทหน้า 207 พิมพ์ครั้งแรกพ.ศ. 2500 คลังวิทยาจัดพิมพ์ ความเครียดทางอารมณ์ทำให้ปวดศีรษะ ปวดท้อง เหมือนเป็นแผลในกระเพาะ ทำให้อ่อนเพลียโดยไม่ได้ทำงานเหนื่อยอะไร ในที่สุดทำให้ประสาทหลอน และเป็นเหตุให้เกิดโรคนานาประการ เพราะอารมณ์กิเลสก่อให้เกิดความเหนื่อยใจอย่างยิ่ง เหมือนการทำงานหนักทางกายก่อให้เกิดความเมื่อยล้าทางกาย แต่การทำจิตให้สงบผ่องแผ้วเป็นการพักผ่อนอย่างดีเยี่ยม ดีกว่าการนอนหลับเสียอีก เราไม่สามารถแยกปรากฏการณ์ทางกายกับทางจิตออกจากกันได้ และดูเหมือนจะเกิดพร้อมๆกันด้วย สังเกตว่าคนที่กำลังยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะอารมณ์พอใจอยู่ พออารมณ์ไม่เป็นที่พอใจมากระทบ สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันทีเหมือนกัน นี่แสดงว่ากายกับจิตมีความสัมพันธ์กันเหลือเกินจริงๆ ทุกคราวที่เกิดอารมณ์กิเลสขึ้นมา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในกล้ามเนื้อ เส้นโลหิต ในไส้พุง ข้าพเจ้าอยากจะพูดถึงสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานให้มากกว่านี้ แต่เกรงจะมากเกินไปสำหรับในที่นี้จึงขอผ่านไปก่อน อย่างไรก็ตามขอย้ำว่าอธิจิตตาโยคะ คือการทำความเพียรทางจิตนั้น เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำให้พุทธบริษัท โดยเฉพาะภิกษุบริษัททำอยู่เสมอ ทอดธุระในเรื่องนี้ไม่ได้ หลักสำคัญของพระพุทธศาสนาตามที่กล่าวมาแต่ต้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงเพราะปรารภพระอานนทเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ ปัญหาของพระอานนทเถระ วันหนึ่ง พระอานนทเถระนั่งในที่พักกลางวัน มีความคิดว่า พระศาสดาได้ตรัสบอกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า7พระองค์หลายอย่าง เช่น เรื่องที่เกี่ยวกับพระชนกชนนี พระชนมายุของพระพุทธเจ้า ไม้ที่ตรัสรู้ สาวกสันนิบาต อัครสาวกและอุปถากเป็นต้น แต่เรื่องอุโบสถพระศาสดาไม่ได้ตรัสบอกไว้ อุโบสถของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น เหมือนของพระพุทธเจ้าองค์นี้หรือไม่หนอ พระเถระเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วทูลถามข้อสงสัยนั้น พระตถาคตเจ้าตอบว่า การแห่งอุโบสถของพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างกัน แต่คาถาพุทธภาษิตเหมือนกันทุกพระองค์ ทรงขยายความว่าพระวิปัสสีพุทธเจ้าทรงทำอุโบสถ7 ปีต่อ1ครั้ง เพราะพระโอวาทที่ทรงประทานวันหนึ่ง พอไปได้7 ปี พระสิขีและพระเวสสภูทรงทำอุโบสถทุกๆ6 ปี พระกกุสันทะและพระโกนาคม ทรงทำอุโบสถทุกๆปี พระกัสสปะทศพลทรงทำอุโบสถทุกๆ6 เดือน เพราะพระโอวาทที่ทรงประทานวันหนึ่งพอไปได้6 เดือน ส่วนในศาสนาของพระองค์ พระโคดมพุทธะ ทำอุโบสถทุกๆกึ่งเดือน ส่วนพระโอวาทสำคัญหรือคาถาพุทธภาษิตอันเป็นหลักนั้น ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงแสดงพระคาถาพุทธภาษิตอันเป็นโอวาทปาติโมกข์ คือพระโอวาทที่เป็นหลักว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง การยังกุศลให้ถึงพร้อม การประกอบความเพียรในอธิจิต 6 อย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ